สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2568 เวลาตอนนี้ก็ 20:01 น.นะครับมาพบกับการวิเคราะห์และสรุปลักษณะอากาศประจำวัน จากผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนะครับ วันนี้ก็ให้บริการอยู่ที่ชั้น อยู่ที่คอนโดย่านบางนานะฮะ ก็เป็นประจำนะฮะวันนี้ก็มาให้บริการเหมือนเดิมเมื่อกี้ก็เพิ่งดูรายการ Golden Song จบนะครับก็ ฟังเพลงนะครับเรียบร้อยนะแต่ก็ได้ผู้เข้ารอบ2คนไปแล้วนะครับ ก็หลายๆคนก็คงติดตามรายการนี้นะถ้าใครชอบฟังเพลงลูกกรุงสมัยเก่าอะไรเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดรายการมาได้แค่3นาทีนะฮะมีคนเข้ามาก็ประมาณครึ่งร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ติดตามกันนะบางพื้นที่ก็มีฝนตกเยอะตกน้อยเมื่อกี้ผมเดินทางจากบ้านแยกลำลูกกามาแถวนี้นะครับมาที่บางนาเนี่ยก็ เจอฝนชุดใหญ่เลยนะขับรถมาเนี่ยเปิดที่ปัดน้ำฝนเบอร์2เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยจะได้เข้านอนแล้วก็วันจันทร์จะได้ไปทำงานกันจะได้เบิกบานหน่อยนะฮะจะได้พักผ่อนนอนหลับนะกินอิ่มนอนหลับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มรายการกันเลยนะครับ ภาพแรกก็จะเป็นภาพเมฆดาวเทียมอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับอันนี้ก็คือเวลาล่าสุดก็คือ ทุ่ม 50 นะฮะก็อีก10นาที2ทุ่ม กลุ่มเมฆฝนก็อยู่ทางภาคเหนือนะครับตอนบนอีสานบนในประเทศลาวตกเยอะหน่อยแล้วก็ภาคกลางอย่างที่ตอนนี้มีฝนตกแถวภาคกลางปริมณฑลนะครับ แล้วก็โคราชนะฮะแถวอีสานล่างนะครับภาคตะวันออกก็มีบ้างนะครับตรงนี้ แล้วก็ภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างนี่ฝนไม่ค่อยมีเพราะลมสอบหรือลมที่ลู่เข้าหากันเนี่ยจะอยู่ทางประเทศไทยตอนบนก็ถือว่ายังมีฝนนะครับ เรามาดู เขาเรียกว่าแผนที่อากาศผิวพื้นซ้อนทับด้วยภาพเมฆดาวเทียม เราสามารถวิเคราะห์ร่องความกดอากาศต่ำอยู่ทางประเทศ อยู่ทางอินเดีย แล้วก็เข้ามาอยู่ตรงพม่าตรงนี้นะฮะแล้วก็เข้ามาอยู่ตรงอ่าวตังเกียแล้วก็ลงไปทาง ฟิลิปปินส์ก็คือไปทางมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยตีเฉียงอย่างเงี้ยนะฮะก็ทำให้ พรมแดนไทยเมียนมาไทยลาวเนี่ยฝนค่อนข้างชุกคือตกค่อนข้างดีเลยแล้วตกเป็นเวลาก็คือบ่ายค่ำ เช้าเช้าอาจจะมีปล่อยๆบ้างนะครับ ส่วนทางภาคใต้เนี่ยฝนจะน้อยเนื่องจากกระแสลมเนี่ยพัดชันขึ้นไปด้านบนเพราะว่ามีหย่อมโลหรือหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ใน อ่าวเบงกอลตอนบนก็ทำให้กระแสลมดึงความชื้นขึ้นไปด้านบนทำให้ฝนทางภาคใต้มีบ้างแต่ก็เล็กๆน้อยๆไม่มากนักเพราะว่า อย่างที่บอกนะฮะตัวการที่นำให้การเกิดฝนเนี่ยมีมากหรือน้อยคือทิศทางลมนะฮะรูปแบบของลม ถ้าลมมันพัดเบาการกระตุ้นให้เกิดการยกตัวเป็นเมฆเป็นฝนก็มีน้อยแต่ถ้า ลมมันพัดแรงแล้วก็มีทิศทางที่นำความชื้นเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้มีฝน แต่บ้านเราเนี่ยโชคดีที่มีเทือกเขาแนวเขาคือตะนาวศรีถนนธงชัยเนี่ยเป็นตัวกรองความชื้น ทำให้ต่อให้ลมมรสุมพัดแรงเนี่ยบ้านเราอาจจะมีฝนแต่ก็ยังมีความยั้ง ก็คือมีปริมาณความชื้นที่อยู่ในระดับสมดุลนะครับ แต่ว่า ถ้ามีลมที่มาทางใต้มากๆเช่นอ้อมมาทางอ่าวไทยแล้วพัดขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดฝนกระจายฝนตกดีนะครับซึ่งก็จะมีบ้างเป็นบางครั้งจังหวะที่เป็นบังเอิญนะครับ ต่อมาจากตรงนี้เสร็จเราก็ไปดูลักษณะของความแผนที่ความกดนะครับเริ่มจากความกดอากาศ ที่เห็นในภาพก็คือลักษณะของความกดอากาศต่ำเนี่ยอยู่เหนือประเทศไทยหรือร่องความกดอากาศต่ำ นะครับที่เห็นในแนวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปดูลมในระดับใกล้ๆผิวพื้นนะครับอันนี้คือลม ก็จะเห็นว่าลมพัดนี่เป็นเซาเวสนะแต่มีเทือกเขาบล็อกไว้ก็มีความชื้นพอเหมาะ แต่ในช่วงเย็นวันนี้ลมเซาเวสแรงมากก็ทำให้เกิดฝนในภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางตอนล่างนี่ค่อนข้างชุกดีนะฮะตกอยู่ในเกณฑ์ ปานกลาง นะครับส่วนใหญ่เป็นเมฆแผ่นไม่มี thunder นะฮะเป็นเมฆชั้นกลางเมฆฝนก็ใหญ่หน่อย นะครับ ความชื้นก็ได้มาจากมหาสมุทร อินเดียแล้วก็ผ่านทะเลอันดามันแล้วก็ในทะเลอันดามันปะทะเข้าสู่ด้านชายฝั่งของเมียนมาแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะฮะเข้ามาแบบนี้อย่างที่เราเห็น ต่อมาก็มาดูลมที่สูงกว่านั้นก็คือ850เฮกโตปาสคาล แต่ลมตะวันตกเฉียงใต้ค่อนตะวันตกซึ่งมีกำลังค่อนข้างดีก็ทำให้เกิดเมฆแผ่นเมฆชั้นกลางอะไรเงี้ยดีเพราะว่านี่คือลมที่อยู่ใน ระดับฐานเมฆซึ่งถ้าลมพัดแรงการก่อเกิดเมฆก็จะมีได้นะแต่ว่าถ้ามีปริมาณลมพัดแรงต่อเนื่องก็จะสร้างเม็ดฝนขึ้นมา ก่อให้เกิดฝนตกปล่อยๆหรือว่าฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้ ต่อมามาดมลมที่ระดับ500ก็จะพัดในแนวตะวันตกเห็นไหมฮะพัดมาแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปด้านบนพัดแล้วก็ จิกลงมาทางด้านปลายแหลมยวนก็ทำให้ชายฝั่งของเมียนมาหรือว่าภาคใต้ตอนบนมีฝนบ้างนะครับ อันนี้เป็นลมระดับบนนะครับ ต่อมาก็มาดูค่า relative นะครับ ค่า relative ก็ดูค่าบวกก็คือยกตัวเกิดเมฆเกิดฝนถ้าค่าลบก็จมตัวดังนั้นถ้าเห็นเป็นปูนกินหมากเปื้อนตรงไหนตรงนั้นฝนค่อนข้างดีนะครับ เราก็จะดูภาพเห็นไหมว่าตรงที่มีภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกนะครับ อีสานบนภาคเหนือนะฮะแล้วก็ทางอ่าวตังเกียเนี่ยก็จะมีฝนรวมทั้งในอ่าวเบงกอลตอนบนด้วยนะครับ ต่อมาก็มาดูการพยากรณ์10 วันนะครับล่วงหน้า เริ่มจากวันนี้วันที่ 29 ช่วงบ่ายฝนก็ไปอยู่ทางบนๆเพราะยอมโลอยู่ด้านบนนะฝนก็อยู่ทางบังกลาเทศเมียนมา บ้านเราก็จะมีแต่เมฆครึ้มๆฝนมีน้อยนะฮะอาจจะมีตะเข็บไทยลาวอยู่ด้านบนแล้วก็ไทยเมียนมา แล้วก็ชายฝั่งภาคตะวันออกบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะตอนนี้ก็ทุ่มอันนี้2 ทุ่มนะอันนี้ก็คือเย็นนะ 16 นาฬิกาถึง 19 ก็มีฝนอย่างที่คาดการไว้แถวภาคกลางตอนล่างปริมณฑลอะไรเงี้ยนะฮะตรงนี้ ต่อมาในวันพรุ่งนี้นะฮะตีหนึ่งของวันที่ 30 ก็จะเห็นว่ามีฝนตรงชายฝั่งเมียนมาบังคลาเทศตรงอ่าวเบงกอลแถวบ้านเราก็จะมีฝนน้อยลงนะครับเพราะว่ากระแสลมพัดเบาในช่วงเช้ามืด 7 โมงเช้าฝนก็ตกในอันดามันอ่าวเบงกอลบ้านเราก็จะมีเมฆครึ้มๆมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ แต่พอตอนบ่ายวันที่ 30 มิถุนาก็จะมีฝนชายฝั่งเมียนมาอ่าวเบงกอลตอนบนนอกนั้นก็จะมีเมฆมีฝนบ้างเพราะมีลมชื้นพัดเข้ามา ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางตามสีที่เปื้อนนะภาคตะวันออกภาคเหนืออะไรเงี้ยภาคอีสานก็มีบ้างแต่ก็เล็กน้อย ต่อมา 30 ทุ่มหนึ่งนะ30 มิถุนาก็มีฝนทางด้านเมียนมาเยอะหน่อยแล้วก็ชายฝั่งของเขาแล้วก็ภาคอีสานต่อกับประเทศลาวแล้วก็ภาคเหนือเป็นฝนระดับปานกลางนะครับ ต่อมาก็ตีหนึ่งของวันที่ 1 กรกฎาคม ชายฝั่งเมียนมา ว่าเรามีฝนเล็กน้อยตะเข็บไทยลาวมีเล็กน้อยถึงปานกลาง 7 โมงเช้าวันที่ 1 กรกฎาคมก็มีฝนชายฝั่งเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกแล้วก็ตะเข็บไทยลาวในช่วง 7 โมงเช้า ช่วงบ่ายก็จะมีฝนแถวภาคเหนือนะครับอีสานบนนะครับภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตก พอทุ่มหนึ่งบ่ายละค่ำการแผ่รังสีแห่งโลกก็เกิดฝนกระจายโดยเฉพาะตะเข็บไทยเมียนมาไทยลาวตอนบนนี่นะฮะแล้วก็รวมทั้งภาคอีสานล่างด้วย ก็จะมีฝนเกือบทั่วทุกที่เลยยกเว้นภาคใต้ตอนล่างซึ่งจะมีเมฆครึ้มๆอาจจะมีฝนเล็กน้อยเพราะกระแสลมชื้นที่พัดแรงๆเนี่ย พัดก็หาประเทศไทยตอนบนนะฮะ อันนี้ก็ตีหนึ่งของวันที่ 2 กรกฎาคมก็จะมีฝนใจฝั่งเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเล็กน้อย ภาคตะวันออกมีเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มีหนักบางแห่งนะภาคกลางตอนล่างแล้วก็อีสานบนฝนดีตอนตีหนึ่งวันที่2นะครับ ต่อมา 7 โมงเช้าวันที่ 2 กรกฎาคมฝนตกชายฝั่งเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยแล้วก็ไปแหลมยวนนะตะเข็บไทยลาวมีบ้าง ต่อมาช่วงบ่ายก็มีฝนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมคือภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกนอกนั้นก็จะมีฝนตามตะเข็บเขาที่เป็นด้านรับลมนะครับ แต่พอตอนทุ่มหนึ่งของวันที่ 2 กรกฎาคมก็จะมีฝนกระจายและมีฝนหนักในภาคอีสานเพราะลมชื้นเนี่ยพัดผ่านแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการยกตัวมากขึ้น ตีหนึ่งวันที่ 3 กรกฎาคมก็จะมีฝนตะเข็บไทยลาวภาคกลางภาคตะวันออกด้านรับลมนะฮะแล้วก็ ชายฝั่งของเมียนมา ต่อมา7 โมงเช้าวันที่ 3 ฝนตกตะเข็บไทยลาวแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนอกนั้นก็จะมีฝนเพียงเล็กน้อยเมฆครึมๆตอนบ่ายวันที่ 3 กรกฎาคมก็มีฝนชายฝั่งเมียนมาอ่าวเบงกอลตอนบนนะฮะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเล็กน้อยถึงปานกลางอ่าวไทยภาคตะวันออกก็มีปานกลางและมีหนักบางแห่งนะฝนส่วนใหญ่อยู่ในลาวนะครับ ต่อมาวันที่ 3 มิถุนายนในช่วงทุ่มก็จะมีฝนทางอันดามันนะครับชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกภาคกลาง แล้วก็กัมพูชาต่อกับอีสานล่างนะครับแล้วก็กัมพูชาต่อกับเวียดนามแล้วก็ลาวใต้นอกนั้นก็มีฝนปานกลาง ส่วนอันนี้คือตีหนึ่งวันที่ 4 กรกฎาคมก็จะมีฝนในภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือรวมทั้ง อีสานบนในช่วงเช้ามืดนะตีหนึ่งวันที่ 4 ต่อมาวันที่ 4 ตอน 7 โมงเช้าฝนก็อยู่ทางภาคเหนืออีสานบนเพื่อมีแนวลมพัดสอบเนื่องจากว่าลมที่พัด ในระดับบนเนี่ยเป็นทิศทางทวนเข็มแล้วก็พัดลู่เข้าหากันตรง พื้นที่ของประเทศลาวตะเข็บไทยลาวรวมทั้งภาคเหนือด้วยนะครับ อันนี้ก็วันที่ 4 กรกฎาคมช่วงบ่ายก็จะมีฝนทางอันดามันชายฝั่งของเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกมีเล็กน้อยตะเข็บไทยลาวแล้วทางภาคอีสานแล้วก็ตะเข็บไทยลาวทางภาคเหนือก็มีฝนปานกลาง อันนี้ก็ทุ่มหนึ่งวันที่ 4 กรกฎาคมก็จะมีฝนในอันดามันนะ แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับภาคเหนืออีสานก็มีฝนกระจายเป็นเล็กเล็กน้อยถึงปานกลางมีทั้งเล็กน้อยมีทั้งปานกลางมีทั้งครึมๆด้วย ต่อมาตีหนึ่งวันที่ 5 ก็มีฝนในอันดามันตะเข็บไทยลาวภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อันนี้ก็ 5 กรกฎาคมในช่วง 7 โมงเช้าฝนอยู่ในอันดามันชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบนนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออก ไปแหลมยวนตะเข็บไทยลาวนะแล้วก็มีภาคเหนือตอนบนติดกับพม่าด้วย ส่วนบ่ายของวันที่ 5 กรกฎาคมก็จะมีฝนในชายฝั่งของ บังคลาเทศเมียนมาเพราะได้รับลมมรสุมและมีหย่อมโลอยู่บริเวณนี้นะครับมันก็เป็นพื้นที่ซ้ำๆที่ลมพัดลู่เข้าหา แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือภาคกลางตอนบนแล้วก็ตะเข็บไทยลาวนะครับภาคอีสาน พอช่วงบ่ายค่ำ ของวันที่5นะฮะก็จะมีฝนกระจายดีเลยเห็นนะเปื้อนสียกเว้นภาคใต้ก็จะมีฝนน้อยเพราะลมพัดแรงเนี่ย จะไปอยู่ทางด้านบนนะความชื้นก็ไปสะสมแล้วก็กระตุ้นให้เกิดเมฆและฝนนั่นเอง อันนี้ก็ตีหนึ่งวันที่ 6 ฝนก็จะตกดีในพื้นที่ของอีสานบนประเทศลาวนะครับมีภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีลมและรับลมมรสุมนั่นเอง ส่วนอันนี้คือวันที่6นะฮะวันที่ 6 กรกฎาคมในช่วงเช้าฝนตกในอันดามันชายฝั่งเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออก ภาคเหนืออีสานบนที่ติดกับประเทศลาวนะครับ ต่อมาบ่ายของวันที่ 6 กรกฎาคมก็คือ ในทะเล ในอ่าวเบงกอลตอนบนน่ะมีหย่อมโลมันก็เลยมีฝนนะครับเยอะเยอะเลยของเราก็ มีฝนทั้งภาคเหนือปานกลางแล้วก็มีหนักบางแห่งภาคอีสานด้วยแล้วก็ภาคกลางแล้วก็ตะเข็บไทยกับกัมพูชา ต่อมาในช่วงบ่ายและค่ำของวันที่6เนี่ยฝนจะดีมากนะหนาแน่นทั่วประเทศไทยตอนบนก็คือทั้งภาคเหนืออีสานบนภาคกลางภาคตะวันออกมีเล็กน้อยถึงปานกลางภาคใต้ก็เล็กน้อยถึงปานกลาง ตีหนึ่งของวันที่7ก็จะมีฝนทางภาคเหนืออีสานบนด้านรับลมคือภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกอ่าวไทย ต่อมาวันที่7ตอน7โมงเช้าก็มีฝน อยู่ทางอันดามันด้านรับลมมรสุมฝนเยอะๆนะครับแต่ลมนั้นก็จะลอยขึ้นไปจะมีฝนทางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตก แล้วก็ภาคเหนือรวมทั้งภาคอีสานตะเข็บไทยลาวตรงนี้นะครับ อันนี้ก็วันที่7กรกฎาคมช่วงบ่ายก็มีฝนตรงชายฝั่งของเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเล็กน้อยถึงปานกลางภาคตะวันออกก็เช่นกันแล้วก็ภาคเหนือก็มีฝนปานกลางอาจจะมีหนักบางแห่งนะครับฝนจะตกซ้ำๆในภาคเหนือดังนั้นก็ ต้องระวังเรื่องน้ำท่วมเพราะว่าลักษณะของการบ่าของน้ำก็ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ก็พื้นที่ไหนเป็นที่ลุ่มหรือว่าหมู่บ้านไหนที่ยังไม่ได้รับการแบบ มีทิศทางของกระแสน้ำไม่มีการเบี่ยงเบนทิศทางนะมันก็ยังท่วมอยู่นะครับ ทุ่มหนึ่งของวันที่7กรกฎาคมก็จะมีฝนหนาแน่นในประเทศไทยตอนบนเพราะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเห็นไหมฮะพัดผ่านด้านบนพม่า เข้าสู่ภาคเหนือและอีสานบ้านเราก็เลยเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกกระจายแล้วก็เป็นฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานบนรวมทั้ง ภาคกลางตอนบนส่วนด้านล่างก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง อันนี้ก็ตีหนึ่งวันที่28นะครับไม่ใช่ดิตีหนึ่งของวันที่8กรกฎาคมก็จะมีฝนทางภาคเหนือต่อกับเมียนมาแล้วก็อีสานต่อกับลาวตะเข็บนะฮะแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกอันนี้ช่วงตีหนึ่งวันที่8ต่อมา7โมงเช้าวันที่8ก็ตะเข็บไทยลาวภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกนะฮะ ภาคเหนือตอนบน ต่อมาบ่ายวันที่8ก็มีฝนทางภาคเหนือต่อกับเมียนมาตะเข็บไทยเมียนมานอกนั้นก็มีเมฆครึ้มๆมีฝนเล็กน้อย พอตอนบ่ายและค่ำของวันที่8กรกฎาคมก็จะมีฝนหนาแน่นโดยเฉพาะในเมียนมาเพราะมีกระแสลมเห็นไหมตรงนี้ ลมหมุนทวนเข็มตรงอ่าวเบงกอลฝนหนักนะเป็นพื้นที่หย่อมโล หลังจากนั้นก็จะมีคลื่นกระแสลมสีเหลืองๆพัดลู่ตรงนี้คือเป็นภัยพิบัติได้นะเพราะว่าจะกระตุ้นให้เกิดฝนหนัก โดยเฉพาะเมียนมาภาคเหนือภาคอีสานบน ก็ต้องระวังเพราะตอนนี้ ประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ทำกินเปราะบางเนื่องจากว่าน้ำท่วมง่ายเพราะว่าเรามี พื้นที่เกษตรกรรมก็ดีพื้นที่หมู่บ้านต่างๆเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำไปแล้วนะครับเพราะว่ามีสิ่งปลูกสร้าง ที่มาอยู่ที่หลังเนี่ยมันมาโอบล้อมหรือปิดกั้นก็ทำให้พื้นที่ปัจจุบันกลายเป็นแอ่งนะฮะก็สังเกตดูทำไมมันท่วมก็เพราะมันต้องเป็นแอ่งน้ำก็มาท่วมขังได้ ต่อมาในวันที่9ตอนตีหนึ่งนะครับก็มีฝนทางภาคเหนือที่ตกจากคลื่นกระแสลมสีเหลืองๆเนี่ยนะในช่วง สมืด หลังจากนั้นในช่วงวันที่9 7โมงเช้าใช่ไหมฮะซึ่งเป็นภาพสุดท้ายเนี่ย ฝนจะตกหนักในอ่าวเบงกอลตอนบนก็คือบังคลาเทศแล้วก็เมียนมาตรงนี้ของเราเนี่ยเดี๋ยวบ่ายค่ำเดี๋ยวมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้อง ต้องระวังนะครับในพื้นที่ตะเข็บไทยเมียนมาไทย ลาวซึ่งมันจะมีฝนในช่วงบ่ายและค่ำเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกซึ่งมันจะ เหมือนงูเลื้อยฮะขยับเคลื่อนขยับลงได้นะส่วนใหญ่มันจะขยับจากซ้ายมาขวา ซึ่งตอนเช้ามืดอย่างเงี้ย 7 โมงเช้าอากาศมันเย็นแล้วก็ตัวคลื่นกระแสลมนี่ก็ ไม่ได้เคลื่อนที่เข้ามาในช่วงเช้าเพราะช่วงบ่ายค่ำเดี๋ยวก็จะเข้ามา แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็เป็นฝนจากการรับกระแสลมของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดแบบปานกลาง ก็เลยมีฝนตกต่อเนื่องนะครับอาจจะมีตกมีหยุดแต่ทั้งภาคเหนือและอีสานก็เปราะบางนะฮะยังไงก็ต้องเฝ้าระวัง ซึ่งเป็นการพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันนี้วันที่ 29 มิถุนายนจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคม โอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมมีเยอะในตะเข็บไทย แล้วก็เมียนมาแล้วก็ไทยลาวถ้าพื้นที่ไหนมัน มีมวลน้ำ แล้วมวลน้ำมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงพื้นที่ลุ่มต่ำได้นะฮะยังไงก็ต้องช่วยกันดูนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลในวัน อาทิตย์นะฮะเดี๋ยวเรามาอวยพรก่อนจากเพราะตอนนี้แพ้อากาศนะครับก็อาจจะมีเสียงฟุดฟิต นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ จงดลบันดาลให้แฟนคลับและท่านผู้เกียรติทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาและเจอกันใหม่ในรอบต่อไป รอบนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ